แล้วทั้งหมด
เดี๋ยวอีฟ้านกยูงทำอะไร
นึกว่าอยากถ่ายรูปกันด้วย
ส่วนน้องเชนหน้าเป็นคนกลับมาเลยค่ะ
ค่ะ
แต่บ่าเพื่อนทั้งหมดซ้ายหันค่ะซ้ายหันค่ะ กลับไปดูซ้ายขวากันอีกนะคะ ค่ะค่ะค่ะไปแล้วด้านซ้ายค่ะก่อนนะคะ
เดี๋ยวกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ
ค่ะ
น้องๆทุกคนถอดกางเกงเลยค่ะ
ยังโอเคพอใจไหมคะด้านนี้พอใจไหมคะทั้งหมดกับหลังหันค่ะ
กลับหลังหันค่ะ
ค่ะ
ดังกว่าใครเลย ตรงนี้ดังกว่าใครเลย
งานกระเทยค่ะงานกระเทยค่ะงานนี้ โอเค โอเคนะคะพอใจแล้วนะคะทั้งหมดมารุมเอาพี่เป็นเมียค่ะ
เดี๋ยว
กลับมาคุยกัน
โอเคเพลงไม่ต้องอาเชิญอร่อยนะคะ
กลับมายืนตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ มาพูดคุยกันหน่อยค่ะ